ฟอบเผยผลจัดอันดับทีมฟุตบอลมูลค่าสูงสุดปี 2023 แมนยูครองแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ยังตามหลังเบอร์หนึ่งพอตัว ฟอบนิตยสารด้านการเงินชื่อดังเผยผลการจัดอันดับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าประเมินสูงที่สุดในโลกประจำปี 2023 ปรากฏว่าเรอัลมาดริดแชมป์เก่าปี 2022 ยังคงครองอันดับหนึ่งต่อไป ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาเป็นอันดับ 2 อย่างไรก็ตามปีนี้ ถือเป็นปีแรกที่มีถึง 2 ทีม ที่ได้รับการประเมินมูลค่าสโมสรเกิน 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น 4,800 ล้านปอนด์นั่น คือเรอัลมาดริดและแมนยูแต่ทั้งคู่ก็ยังมีมูลค่าต่างกัน 100 ล้านปอนด์ ขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีถึง 6 สโมสรที่ติดโผ 10 อันดับแรก โดยนอกจากแมนยูก็ยังมีลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี สเปอร์และอาร์เซนอล 10 สโมสรฟุตบอลมูลค่าสูงที่สุดในโลกปี 2023 จัดอันดับโดยฟอร์ม 1 เรอัลมาดริด 4,900 ล้านปอนด์ 2 แมนยู 4,800 ล้านปอนด์ 3 บาร์เซโลนา 4,400 ล้านปอนด์ 4 ลิเวอร์พูล 4,200 ล้านปอนด์ 5 แมนซิตี้ 4,000 ล้านปอนด์ 6 บาเยิร์นมิวนิก 3,900 ล้านปอนด์ 7 ปารีสแซงต์แชร์กแมง 3,400 ล้านปอนด์ 8 เชลซี 2,500 ล้านปอนด์ 9 สเปอร์ 2,200 ล้านปอนด์ 10 อาร์เซนอล 1,800 ล้านปอนด์